The Alchemist God ตอนที่ 9 ต้นเหล็กทมิฬอายุ 121 ปี 1 โอ้โห ได้ตั้ง3เหรียญทอง ดวงตาคู่งามของฉู่เหยาเป็นประกาย สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่า นานแค่ไหนแล้วที่นางไม่ได้เห็นเหรียญทองแบบนี้ เหรียญทอง หลินมู่อี้ตะลึงงัน ในตาเหี่ยวยิ้มเยาะและเอ่ยว่า โอสถสมานแผลในตลาดขายกันขวดละ1เหรียญเงิน แต่โอสถสมานแผลเกรดหนึ่งของเจ้าหาได้ยากยิ่ง ข้าจะให้เจ้า10 เท่าของราคาตลาด ไม่พอใจอย่างนั้นเหรอ หลินมู่อี้ยังไม่ชินกับค่าเงินเท่าไหร่ เพราะอย่างไรเสียเขาก็เพิ่งจะมาถึงโลกนี้ ชูเหยาที่อยู่ข้างกายจึงกระซิบบอก เอ้ยพวกเรารวยแล้ว เมื่อก่อนร้านโอสถไปหลิงหาเงินได้แค่เดือนละ3เหรียญทอง วันนี้วันเดียวได้มาตั้ง3เหรียญทอง คืนนี้พวกเราซื้อไก่กลับไปตุ๋นกินกันได้แล้วล่ะ2 วันมานี้ อาหารการกินที่ร้านโอสถไปหลิงไม่จัดว่าดีเท่าไหร่ หลินบูอี้กินแต่ข้าวต้มกับมันโถทุกวัน กิจการร้านโอสถจัดว่าย่ำแย่ แน่นอนว่าอาหารการกินก็คงไม่ดีเท่าไหร่ แต่พอชูเหยาพูดถึงไก่ หลินมู่อี้ก็รู้สึกอยากกินขึ้นมาเหมือนกัน และรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้ว เขาหยิบเหรียญทอง3เหรียญบนโต๊ะขึ้นมาพร้อมกล่าว ขอบคุณท่านจอมยุทธ <laughs> ท่านจอมยุทธเหรอ ในตาเหี่ยวอดหัวเราะไม่ได้ จับขวานศึกที่เปื้อนเลือดแห้งกรังพูดขึ้น ข้าไม่ใช่จอมยุทธหรอก ข้าเป็นแค่ทหารรับจ้างที่ฆ่าคนเพื่อเงิน ระหว่างที่เอ่ย เขาก็ชี้เหยี่ยวที่เกาะอยู่บนไหล่แล้วพูดว่า เจ้ารู้หรือไม่ ว่าเหตุใดข้าถึงเสียตาข้างนี้ไป ถูกต้อง เจ้าเดรัจฉานตัวนี้มันจิกข้าตาบอด ต่อมาข้าจับเดรัจฉานตัวนี้ได้ ข้าไม่ฆ่ามัน แต่ฝึกมันจนเชื่อง ใช้มันฆ่าคนให้ข้า เด็กน้อย ข้าจะบอกอะไรให้นะ บนโลกนี้ไม่มีจอมยุทธอะไรหรอก มีแต่คนที่ฆ่าเพื่อเงินทองเท่านั้นแหละ หลินมู่อี้ขี้เกียจฟังคำล้างสมองของนายตาเหี่ยว เขาเก็บเหรียญทองแล้วกลับลงไปนั่งตามเดิม หัวหน้าพวกเราไปกันเถอะ เหล่าทหารรับจ้างด้านหลังเร่ง ในตาเหี่ยวพยักหน้าแล้วหันไปมองหลินมู่อี้อีกครั้ง ก่อนจะยกขาที่สวมรองเท้าขาดรุ่งริ่งขึ้นเหยียบบนโต๊ะแล้วถาม เจ้าหนู ข้าถามเจ้าอีกครั้ง โอสถสมานแผลเหล่านี้เจ้าปรุงขึ้นมาด้วยตนเองจริงหรือ ใช่ หลินมู่อี้ตอบ งั้นเหรอ ในตาเหี่ยวระเบิดเสียงตะโกนขึ้นกระทันหัน พลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับเทพสังหารลงมาประทับร่าง เขาพลิกข้อมือสะบัดขวานศึกออกไป ยังไม่ทันโดนตัวหลินมู่อี้ก็รู้สึกเจ็บแปลบตรงผิวหนังบริเวณลำคอ ขวานศึกของในตาเหี่ยวหยุดก่อนที่มันจะบั่นศีรษะของหลินมู่อี้ เขามองเด็กหนุ่มที่เยือกเย็นตรงหน้าอดชื่นชมออกมาไม่ได้ <laughs> เจ้าดู เหมือนข้าสมัยหนุ่มๆไม่มีผิด หลายปีแล้วที่ข้าไม่ได้เห็นคนกล้าหาญเช่นเจ้า หลินมู่อี้เยือกเย็นที่ไหนกัน เขากลัวจนตัวแข็งอยู่กับที่ต่างหาก ในตาเหี่ยวชักขวานกลับไปแล้วแต่ขาเขาก็ยังขยับไม่ออกอยู่ดี แบบนี้แล้วกัน ในตาเหี่ยวพูด เจ้าเด็กน้อยข้าต้องการยาชา10 ขวด และโอสถผิวศิลาอีก20 ขวด แต่คุณภาพจะต้องมากกว่าเกรด2เท่านั้น หากเจ้าปรุงออกมาได้ข้าจะให้รางวัลเจ้าอย่างงาม ว่ายังไง เจ้ากล้ารับใบสั่งนี้หรือไม่ หลินมู่อี้ตะลึง โอสถทั้งสองขนานล้วนเป็นโอสถระดับ4ที่เขาไม่เคยปรุงมาก่อน ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า แต่เขาก็ตอบตกลงแล้วพูดขึ้น จะให้ข้ารับปากก็ได้ แต่ว่าท่านต้องจ่ายเงินมัดจำ2 ใน 10ก่อน ตกลง ในตาเหี่ยวยกขวานศึกขึ้นพาดบ่ายิ้มแล้วเอ่ยว่า ราคาในท้องตลาดของยาชาตอนนี้อยู่ที่5 เหรียญเงิน ข้าให้เจ้ามากกว่า10 เท่า ราคา10 ขวดก็เท่ากับ5 เหรียญทอง โอสถผิวศิลาราคาตลาดขวดละ10 เหรียญเงินราคา10 เท่า20 ขวดก็คือ20 เหรียญทอง ทั้งหมด25 เหรียญทอง มัดจำ2 ใน 10เช่นนั้นข้าจ่ายให้เจ้า5 เหรียญทอง อ่ะรับไปสิ ว่าแต่ เจ้าชื่ออะไร อยู่ร้านโอสถร้านไหน หลินมู่อี้ร้านโอสถไปหลิง ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เวลานี้นำโอสถมาให้ข้าได้หรือไม่ ได้ ในตาเหี่ยวก็มองหลินมู่อี้สยะยิ้ม หากวันพรุ่งนี้เวลานี้ข้าไม่ได้โอสถระดับ2 30 ขวดที่ข้าต้องการ ข้าจะบั่นหัวเจ้าซะ ข้าในตาเหี่ยวพูดคำไหนคำนั้น หลินมู่อี้พยักหน้าและพูดเนิบๆข้ารู้แล้ว ราวกับว่าหัวที่จะหลุดจากบ่าไม่ใช่หัวตัวเอง เขาส่งนายตาเหี่ยวและทหารรับจ้างเดินจากไป คนจากร้านโอสถเซินอี้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ลี่ฉินในชุดผ้าไหมก้าวออกมาข้างหน้า มองหลินมู่อี้แล้วหัวเราะเยาะ <laughs> ไอเด็กบ้ามาจากไหนกันถึงได้รนหาที่ตายขนาดนี้ เจ้าไม่รู้หรือว่าในตาเหี่ยวสังหารผู้คนเป็นแล้วเท่าไหร่ ตอนนี้เจ้ารับเงินเขามา ข้าจะดูสิว่าเจ้าจะไปหาโอสถระดับ4เกรด2ขึ้นไปมาจากไหน เว้นเสียแต่เจ้าจะเป็นราชาโอสถ มิฉะนั้นแล้ว ไม่มีทางปรุงโอสถระดับ4ได้หรอก รอรับความตายของเจ้าพรุ่งนี้ซะเถิด <laughs> เหล่าเด็กหนุ่มแห่งร้านโอสถเซินอีด้านหลังหลี่ฉินพากันหัวเราะเยาะและล้อเลียนร้านโอสถไปหลิง หลินมู่อี้มิได้ต่อปากต่อคำด้วย แต่กลับหันไปเก็บโอสถสมานแผลที่ขายไม่หมดแล้วพูดกับชูเหยา พี่ชูเหยา พวกเราเก็บแผงแล้วกลับกันเถอะ ฮะ อ๋อได้สิ ชูเหยาไม่ปฏิเสธ หวังหยิ่งและหลัวไคยังตกตะลึงอยู่ จนกระทั่งเงาของหลินมู่อี้และชูเหยาหายเข้าไปในตรอกถึงได้สติกลับคืนมา ทว่าหลินมู่อี้มิได้กลับทันทีแต่พาชูเหยาแวะร้านขายสมุนไพรแถวนั้น ชูเหยาดูกระวนกระวายใจ อวี่ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าซ่อนฝีมือการปรุงโอสถไว้เพียงใดกันแน่ แต่ โอสถระดับ4เกรด2ไม่มีทางปรุงได้ง่ายเหมือนโอสถระดับ1เจ้าทำแบบนี้ ไม่เพียงทำร้ายตัวเองแต่ยังทำให้ร้านโอสถไปหลิงเดือดร้อนไปด้วย ในตาเหี่ยวเป็นทหารรับจ้างที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาเชียวนะ พี่ชูเหยา ท่านช่วยข้าถือกล่องโอสถก็แล้วกัน หลินมู่อี้มิได้ตอบคำถามแต่กลับส่งกล่องโอสถให้ชูเหยา เขาล้วงเหรียญทอง10 เหรียญออกมาแล้วเดินเข้าไปในร้านขายสมุนไพร เฒ่าแก่เดินออกมา พอเห็นเป็นหนุ่มสาวคู่หนึ่งจึงไม่ค่อยสนใจ พวกเจ้าต้องการซื้ออะไรเหรอ เท่าแก่ ดอกอสรพิษปีศาจหนึ่งช่าง
ดอกอสรพิษปีศาจ
เท่าแก่ตกใจมองชายหนุ่มเบื้องหน้าทันที
นั่นมันสมุนไพรระดับ4เชียวนะ เจ้าจะเอาไปทำอะไรเหรอ
ข้ามาซื้อตามคำสั่งของท่านอาจารย์
อ๋อเป็นเช่นนี้นี่เอง
ฉู่เหยาที่อยู่ข้างเขานับถือในความเฉลียวฉลาดของหลินมู่อี้อยู่เงียบๆ ถ้าโผงผางเกินไปอาจไม่เป็นการดี เพราะอย่างไรเสีย ปรมาจารย์โอสถในเมืองหยินซานก็มีไม่มาก ผู้ที่สามารถปรุงโอสถระดับ4ได้ก็ไม่ถือว่าเยอะมาก แถมทั้งคู่ก็ดูเด็กเกินไปอีกด้วย